สวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่กำลังชมคลิปวิดีโอกันอยู่ในณขณะนี้ ซึ่งเป็นคลิปวิดีโอแนะนำโปรโมชั่นแพ็กเกจของอินเทอร์เน็ต ที่อัปเดตกันมาใหม่แบบสดๆร้อนๆกันเลยนะครับกับโปรโมชั่นในช่วงของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่ว่าจะเป็นค่ายของ เอ ไอ เอส ไม่ว่าจะเป็นค่ายของ ดี แท็ก ไม่ว่าจะเป็นค่ายของ TrueMove ที่ออกโปรโมชั่นแบบพิเศษพิเศษกันมา ให้กับทุกๆท่านได้ สมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นกันนะครับ โดยเฉพาะคนที่ต้องการจะเปิดเบอร์ใหม่เปิดซิมใหม่นะครับตอนนี้แข่งขันกันเยอะมากนะครับแข่งขันกันแบบถล่มทลายลดราคาโปรโมชั่นลงนะครับแต่ละงวดแต่ละงวดก็ลดโปรโมชั่นลงแล้วก็เพิ่มความเร็วขึ้นเบิ้ลความเร็วขึ้นมาลดราคา dump ลงนะครับตอนนี้แข่งกันแบบถล่มทลายกันเลยทีเดียวในระบบเติมเงินนะครับสามค่ายยักษ์ยักษ์สามค่ายใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็น ดี แท็ก เอ ไอ เอส หรือจะเป็น TrueMove นะครับสามค่ายยักษ์ใหญ่ที่แข่งกันเองนะตอนนี้ เบิ้ลเน็ตขึ้นมาอัพราคาลงนะครับ dump ราคาลง ทีนี้ ตามที่เห็นในรูปภาพตอนนี้นะครับเป็นโปรโมชั่นแพ็กเกจของอินเทอร์เน็ตในเครือข่ายของ เอ ไอ เอส ระบบ One to Call ระบบเติมเงิน เอ ไอ เอส ระบบเติมเงินหรือที่เราเรียกกันแบบติดปากว่าระบบ One to Call กับโปรโมชั่นตัวนี้นะครับที่เห็นเลยก็คือว่าเบิ้ล speed double speed ในราคาเท่าเดิม นะครับปกติ สี่ สองเมกเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีแล้วก็สี่เมกสองร้อยบาทเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีแต่ตอนนี้เบิ้ล speed ขึ้นมาจากสองเมกเป็นสี่เมกจากสี่เมกเป็นสิบเมกราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทกับราคาสองร้อยบาทสามสิบวันเหมือนเดิมนะครับราคาเดิมรวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาดูตามที่เห็นในรูปภาพกันเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเพราะว่ามีสามค่ายที่จะแนะนำวันนี้แพ็กเกจราคาเดียวกันความเร็วเบิ้ลเป็นแบบเดียวกันแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะตอนนี้ว่าต้องการจะเลือกใช้ค่ายไหน เอ ไอ เอส ดี แท็ก TrueMove สามค่ายเดี๋ยวนำมาบอกมากล่าวกันหมดเลยทั้งสามค่ายกับโปรโมชั่นของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเบิ้ล speed ขึ้นมาในราคาเท่าเดิมแพ็กเกจเสริมเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed เน็ตไม่จำกัดปริมาณข้อมูลนะครับไม่อั้นไม่ลด speed ไม่จำกัดปริมาณข้อมูลของ เอ ไอ เอส One to Call ห้าจี สี่จี สามจี สมัครได้หมดเลยนะครับจะกี่ G ก็ตามสมัครได้หมดเลยดูเงื่อนไขตรงนี้นิดนึงนะครับเขาบอกว่าพิเศษสำหรับลูกค้าย้ายค่าย สมัครได้ตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง สามสิบ พฤศมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือจะเป็นในส่วนของลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ตั้งแต่ ห้า มิถุนายนถึง สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่านั้น เปิดเบอร์ใหม่ตั้งแต่วันที่ ห้า มิถุนายนถึง สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกสี่ นะครับ กี่วันล่ะ สิบ วัน สิบ วันเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่ ระยะเวลาตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบห้า ส่วนคนที่ย้ายค่ายมาใช้ในระบบเติมเงินของ เอ ไอ เอส วัน ทู Call นะครับ ย้ายจากเครือเครือข่ายไหนก็ตาม มาลงใน เอ ไอ เอส วัน ทู Call สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกสี่ นะครับ คุณผู้ชมดูตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมดูตรงนี้นะครับ ย้ายค่ายกับเปิดเบอร์ใหม่ ดูที่เหลืองๆตรงนี้เลยนะครับ ที่เห็นเมาส์เมาส์อ่าเลื่อนๆอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือตรงตรงส่วนที่เป็นส่วนสำคัญจุดสำคัญนะครับ เปิดเบอร์ใหม่เนี่ยสมัครได้ตั้งแต่ ห้า ถึง สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกสี่ นี้เท่านั้น ระยะเวลาสั้นๆเพียงแค่ สิบ วันนะครับ ส่วนการย้ายค่ายมาใช้ เอ ไอ เอส วัน ทู Call ระบบเติมเงินเนี่ยสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกสี่ นะครับ เปิดเบอร์ใหม่ หรือจะย้ายค่ายมา เอ ไอ เอส ระบบเติมเงิน หรือ เอ ไอ เอส วัน ทู Call ให้คุณผู้ชมได้เลือกสมัครโปรโมชั่นตัวนี้กันได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดจากปกติเน็ตแบบไม่อั้นสองเมกเนี่ย ตอนนี้เบิ้ล speed มาเป็น สี่ เมกะบิต per sec แถม Wi-Fi ไม่จำกัด อันนี้ Wi-Fi เนี่ยไม่ต้องไปสนใจนะครับ Wi-Fi มันจะอยู่ในห้างหรือในจุดใหญ่ๆ ทีนี้เราไม่ต้องสนใจหรอก Wi-Fi เราสนใจแต่เฉพาะตัวเน็ตอย่างเดียว ตัวนี้เป็นเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีนะครับ ไม่มีโทรฟรีเน็ตล้วนๆเลย ไม่อั้นไม่ลด speed หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สามสิบ วัน กดสมัครดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าหกเจ็ดสี่เหลี่ยม เปลี่ยนดอกจันนี้ให้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วกดถูกออกได้เลย ตรงรหัสคนขายตรงนี้ไม่ต้องไปใส่นะครับ รหัสคนขายนี่ไม่ต้องไปใส่ เปลี่ยนดอกจันตัวสุดท้ายเป็นสี่เหลี่ยม เอาสี่เหลี่ยมมาใส่นะครับ เอาดอกจันออกแล้วเอาสี่เหลี่ยมเข้ามาใส่ แล้วคุณผู้ชมก็สามารถที่จะสมัครแพ็กเกจตัวนี้ได้เลยนะครับ หรือจะเป็นในส่วนของ สี่ เมกเดิม up speed ขึ้นเป็น สิบ เมก Wi-Fi ฟรี อันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ราคา สองร้อย บาท สามสิบ วัน กดสมัครดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเก้าหกแปด สี่เหลี่ยมเลยนะครับ เอาดอกจันตัวสุดท้ายนี้ออกแล้วเอาสี่เหลี่ยมเข้ามาใส่ แล้วก็กดโทรออก คุณผู้ชมก็สามารถที่จะใช้โปรโมชั่นแพ็กเกจตัวนี้ได้เลยนะครับ รอรับ เอส เอ็ม เอส ยืนยัน ก็สามารถที่จะใช้งานกันได้เลย ส่วนด้านล่างก็เขียนว่าเปิดเบอร์ใหม่เลยย้ายค่ายวันนี้รับประกันโควิด อันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ประกันโควิด มีหรือไม่มีก็ไม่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 น่าสนใจอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ละค่ายก็แถมประกันโควิดให้เราหมดแหละ แต่มันจะมีเงื่อนไข เราต้องอ่านรายละเอียดเงื่อนไขให้ดี คุณจะได้ประกันโควิดเขาเนี่ยมันต้องมีเงื่อนไข อันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับ สนใจแต่เฉพาะตัวเน็ตอย่างเดียวพอ ราคา สี่ เมก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สิบ เมก สองร้อย บาท แค่นี้พอนะครับ เอาเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed เราใช้อยู่แค่นี้นะครับ โควิดประกันโควิดไม่ต้องไปสนใจหรอกเราดูแลสุขภาพร่างกายดีใส่แมสใส่หน้ากากอะไรมาดีก็ห่างไกลจากโควิดได้แล้วนะครับโควิดมันไม่ได้เป็นกันง่ายๆ มันเป็นเฉพาะคนที่จริงๆเท่านั้นแหละครับมันถึงจะเป็นนะครับมันไม่ได้เป็นกันง่ายๆหรอกโควิดดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของเราให้ดี ใส่แมสใส่หน้ากากอนามัยล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์แค่นี้ก็สบายแล้วนะครับ วัคซีนก็ฉีดหรือไม่ฉีดก็แล้วแต่เรามันเป็นสิทธิของเรานะครับไม่ผิดกฎหมาย อ่ะทีนี้เรามาดูต่อไปนะครับก่อนที่จะไปดูตัวอื่นโฆษณานิดนึงก่อนนะครับกับโปรโมชั่นเน็ตใต้ดินของ ดี แท็ก ในระบบเติมเงินเปิดเบอร์ใหม่หรือจะเป็นเบอร์เก่านะครับติดต่อที่จังหวัดสตูลที่เดียวเท่านั้นสำหรับโปรโมชั่นเน็ตใต้ดิน อ่าลืมบอกไปนะครับตัวนี้สมัครได้ทุกจังหวัดนะครับ AIS ตัวนี้สมัครได้ทุกจังหวัดคุณจะอยู่จังหวัดไหนก็ตามสมัครได้ทุกจังหวัดเลยนะครับอ่ะมาดูผู้ที่ลงโฆษณากันก่อนนะครับร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับเขาลงโฆษณาในคลิปคลิปนี้ด้วยโปรโมชั่นเน็ตใต้ดินนะครับเปิดเบอร์ใหม่ คุณซื้อซิมจากที่ไหนก็ตามคุณต้องการจะได้โปรโมชั่น เน็ตใต้ดินตัวนี้คุณผู้ชมก็ติดต่อที่ร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับความเร็วสองเมกหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสามสิบวันสี่เมกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสามสิบวันสิบเมกสองร้อยบาทสามสิบวันนะครับแล้วก็เบอร์เก่าถ้าจะเปลี่ยนมีค่าเปลี่ยนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับบวกตักตามแพ็กเกจเข้าไปหรือจะต้องการจะได้โปรโมชั่นซิมเบอร์สวยเบอร์มงคลนะครับก็ราคาตรงนี้สามารถติดต่อได้เลยนะครับที่เพจร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับมีขายที่จังหวัดสตูลที่เดียวเท่านั้นสำหรับโปรโมชั่นโปรโมชั่นของโปรเน็ตใต้ดินตัวนี้นะครับเบอร์ใหม่หรือเบอร์เก่าติดต่อได้เลยครับที่ร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ ต่อมาของ ทรูมูฟกันบ้างนะครับกับโปรโมชั่นแพ็กเกจของเดือนมิถุนายนในเดือนนี้ ก็เป็นแพ็กเกจพิเศษนะครับหนึ่งถึงสิบห้ามิถุนายนสองห้าหกสี่ ทรูมูฟเปิดเบอร์ใหม่ในระบบเติมเงินเท่านั้นนะครับเปิดเบอร์ใหม่ในระบบเติมเงินส่วนคุณผู้ชมที่ใช้เบอร์เก่าอยู่ลองกดสมัครดูนะครับเผื่อได้ย้ำว่าลองกดสมัครดูเผื่อได้ยังไม่ต้องเติมเงินเข้าไปในระบบก่อนนะครับคนที่เป็นเบอร์เก่าลองกดรหัสดูก่อนถ้ามีข้อความมาบอกว่าสมัครไม่ได้เนื่องจากยอดเงินไม่เพียงพออันนี้คุณผ่านคุณสามารถสมัครได้นะครับคุณสามารถที่จะ หลีกเลี่ยงในการสมัครได้เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแบบหลังบ้านอะไรเงี้ยนะครับเขาเรียกว่าซิกเซ็กในการสมัครคุณผู้ชมลองกดรหัสดูก่อนก็ได้นะครับมาดูครับเน็ตเร็วยิ่งกว่าเบิ้ลในราคาเดิมเน็ตไม่อั้นบวก Wi-Fi ไม่อั้นทั้งเดือน Wi-Fi ไม่ต้องไปสนใจนะครับเหมือนที่บอกไป Wi-Fi จะอยู่ในห้าง Wi-Fi จะอยู่ที่เซเว่นสำหรับของ TrueMove แถมฟรีประกันโควิดอันนี้ก็ไม่ต้องสนใจหรอกประกันโควิดนะครับดูแลรักษาสุขภาพร่างกายดี ใส่แมสทุกครั้ง ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งก็โควิดไม่ทำอะไรเราแน่นอนนะครับ ความเร็วสองเมกะบิต per sec เดิมเบิ้ลเร็วเป็นสี่เมกะบิต per sec หนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมภาษีแล้วสามสิบวัน กดดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจันเก้าแปดห้าเก้าสี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันเก้าแปดห้าเก้าสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออก ส่วนความเร็ว สี่ เมกเดิม เบิ้ล speed ยิ่งกว่าเบิ้ลเป็น สิบ เมกะบิต per sec สองร้อย บาท สามสิบ วันรวมภาษีแล้วนะครับ กดดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน เก้าแปดหกศูนย์ สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะครับ นี่คือในส่วนของแพ็กเกจของ True Move ที่ออกมาณตอนนี้นะครับ เป็นเปิดเบอร์ใหม่เท่านั้นในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกสี่ นะครับ หรือคุณผู้ชมต้องการจะเอาโทรฟรีทุกเครือข่ายเพิ่มนะครับ ก็จ่ายเพิ่มอีก ห้าสิบ บาท กดดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน สี่เก้าห้าสาม สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก อันนี้ได้โทรฟรีเพิ่มขึ้นมานะครับ แต่คุณผู้ชมต้องจ่ายเงินเพิ่มแค่นั้นเอง ห้าสิบ บาทนี่รวมภาษีแล้วนะครับ โทรฟรีทุกเครือข่ายก็ครั้งหนึ่งไม่เกิน สิบห้า นาทีนี่ดูด้านล่างนะครับ แพ็กเกจต่ออายุอัตโนมัตินาน หก เดือน ราคารวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว กรณีสมัครแพ็กเกจโทรไม่อั้นเพิ่ม การโทรฟรีเนี่ยโทรได้สูงสุดครั้งละ สิบห้า นาที ก็คือวางแล้วโทรวางแล้วโทรวางแล้วโทร ถ้าไม่วางส่วนเกินนาทีละหนึ่งบาท อันนี้ปัดทศนิยมขึ้นแล้วนะครับ บวกภาษีแล้ว ก็นาทีละหนึ่งบาท หรือเงื่อนไขอื่นๆเป็นไปตามที่ True Move เขากำหนดนะครับ นี่คือในส่วนของ True Move กับการเปิดเบอร์ใหม่เปิดซิมใหม่ในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นโปรโมชั่นแพ็กเกจราคาพิเศษ ที่ออกมาแข่งกันอยู่นะตอนนี้นะครับ ของ วัน ทู Call กลับไปดู วัน ทู Call นิดนึงนะครับ ก็ต่ออายุอัตโนมัติ หก รอบเหมือนกันนะครับ วัน ทู Call ก็ต่ออายุอัตโนมัติ หก รอบเหมือนกัน หก เดือนเหมือนกันนะครับ เพราะอยู่ตรงไหนแล้วผมหาไม่เจอนะครับ แต่ว่าเป็น หก รอบเหมือนกันนะครับ ในการต่ออายุอัตโนมัติ ของ วัน ทู Call ก็เนี่ยหมดเขต สิบห้า มิถุนายนในการสมัครนะครับ ก็คือเปิดเบอร์ใหม่ แต่ถ้าเป็นเบอร์เก่าก็คือหมดเขต สามสิบ มิถุนายน แต่ เอ ไอ เอส วัน ทู Call เนี่ย ตอนนี้แพ็กเกจเขาบอกว่าเป็นเปิดเบอร์ใหม่อย่างเดียวนะครับ ย้ายค่ายมาเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าได้หรือไม่ได้นะครับ ถ้าใจดีก็คือย้ายไป เอ ไอ เอส วัน ทู Call ถ้าจะเอาโปรโมชั่นนี้นะ ถ้าใจดีก็คือ เอ ไอ เอส วัน ทู Call ย้ายไปเถอะนะครับ เพราะว่า เอ ไอ เอส เขาบอกว่าย้ายค่ายได้ โปรโมชั่นนี้ด้วยนะครับ แต่ True Move ตรงนี้เป็นเป็นแพ็กเกจของเปิดเบอร์ใหม่ที่เห็นตรงนี้ ส่วนคุณผู้ชมที่เป็นเบอร์เก่าก็ลองกดสมัครดูก่อนนะครับ บางเบอร์ก็สมัครได้ บางเบอร์ก็สมัครไม่ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ลองซิกแซกดูนะครับ ลองลองแอบแอบกดสมัครดูก่อนนะครับ มันมีช่องโหว่อยู่ด้วยของ True Move อ่ะ มันบอกว่าสมัครได้เบอร์ใหม่ก็จริง แต่บางทีเบอร์เก่าบางโปรอ่ะมันสามารถสมัครได้นะครับ ลองแอบแอบกดดูก่อนก็แล้วกันนะครับ อย่ากระตกกระตากไป เดี๋ยว True Move มันรู้ว่ามันมีช่องโหว่นะครับ ช่องโหว่นี้ไม่รู้ช่องโหว่แอบแอบหรือว่าช่องโหว่จริงๆ <laughs> นะครับ บางทีก็เปิดโอกาสให้ลูกค้าเก่าสมัครด้วยอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้นะว่าช่องโหว่จริงหรือช่องโหว่แบบแบบหลุดๆมาอะไรเงี้ย ลองลองดูก่อนก็แล้วกันนะครับ ตามที่บอกไปนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของโปรโมชั่นเน็ตใต้ดินอีกตัวหนึ่งนะครับ กับของ เอ ไอ เอส วัน ทู Call เน็ตใต้ดินก็มีนะครับ ความเร็ว สอง เมกะบิต per sec เปิดเบอร์ใหม่เท่านั้นนะครับ อันนี้ สอง เมกะบิต per sec หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สามสิบ วันต่อได้ หก รอบ สี่ เมกะบิต per sec หนึ่งร้อยห้าสิบ วันต่อได้ หก รอบ แล้วก็ สิบ เมกะบิต per sec สองร้อย บาท สามสิบ วันต่อได้ สิบสอง รอบ โทรฟรีทุกเครือข่ายครั้งละ สิบห้า นาที วางโทร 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 ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตลอด สามสิบ วันของแพ็กเกจนะครับ นี่คือ AIS One to Call มีขายที่จังหวัดสตูลที่เดียวเท่านั้นเหมือนกันครับ ตัวใต้ดินน่ะโปรใต้ดินเนี่ยสมัครได้ที่ จังหวัดสตูลที่เดียวเท่านั้นนะครับ ซื้อซิม ราคาซิมก็ตรงนี้เบอร์สวยมงคล สี่ร้อย บาท หรือจะเป็นเบอร์ธรรมดาก็ สองร้อย บาทนะครับ ติดต่อได้ที่เพจร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูล ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด หก แปด สาขามะนัง สาขาละงู สาขาควนกะหลง หรือจะเป็นธุรกิจในเครือของร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์ก็ได้เช่นกันนะครับ อันนี้มีขายที่จังหวัดสตูล สมัครซื้อจากจังหวัดสตูลและเอามาใช้ที่จังหวัดไหนก็ได้ได้หมดทุกจังหวัดนะครับ แต่โปรโมชั่นตัวนี้ของตัวมุกตัวนี้นะครับได้ทุกจังหวัดนะครับไม่ต้องกังวลสมัครได้ทุกจังหวัดสำหรับแพ็กเกจตัวนี้อยู่จังหวัดไหนก็ตามในประเทศไทยได้ทุกจังหวัดนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ ดี แท็ก กันบ้างนะครับ ดี แท็ก เขาก็มีนะครับกับแพ็กเกจตัวนี้แต่เป็นการเปิดเบอร์ใหม่เท่านั้นนะครับเปิดเบอร์ใหม่ของ ดี แท็ก ในระบบเติมเงินตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง หก มิถุนายน สองห้าหกสี่ จะเห็นได้ว่า ดี แท็ก เขาให้เวลาเราเพียงแค่ สาม วัน แต่ถ้าลูกค้าต้องการเยอะๆ เขาอาจจะยื่นยืดเวลาไปจนถึงวันที่ สิบห้า ก็ได้นะครับ เพราะว่าเพื่อนเขาอยู่วันถึงถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกสี่ ดี แท็ก เขาต้องตามนะ ถ้า ดี แท็ก ไม่ตามเพื่อนน่ะ ดี แท็ก จะอยู่ไม่ได้จะขายไม่ได้ กับโปรโมชั่นแบบถูกๆแบบตัวนี้นะครับ ยังไงยังไงเนี่ยนะครับ ผมก็ คิดว่า ดี แท็ก เขาน่าจะยืดให้ไปจนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกสี่ เหมือนเหมือนกับเพื่อนเขานะครับ ถ้า ดี แท็ก ไม่ยืดเวลาออกไปนะ ดี แท็ก ก็แพ้เพื่อนแน่นอนนะครับ เพราะว่าจากการสำรวจมา ดี แท็ก ก็ ก็ยังแพ้บางค่ายอยู่นะครับ ลดแรงรีบขายเลย สาม วันเท่านั้นนะครับ พิเศษ โปรเน็ต double speed ไม่อั้นทั้งเดือน แถมประกันโควิดนะครับ แล้วก็อุบัติเหตุคุ้มครอง ห้าแสน บาท อันนี้ไม่ต้องไปสนใจก็ได้นะครับ ในส่วนของประกันอะไรตรงเนี้ยมันมีเงื่อนไขอยู่ เราต้องไปอ่านรายละเอียดว่ามันยังไงต้องกว่าจะได้ สิทธิอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มันมีเงื่อนไขอยู่ การที่เราจะทำหรือการที่เราจะเอาประกันอะไรต่างๆ เราต้องอ่านรายละเอียดให้ชัดเจนนะครับ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดหรอก ในเรื่องของการการเอาประกันไม่ว่าจะประกันของที่ไหนก็ตามแต่นะครับ มันไม่ง่ายเลยในการเอาประกันนะครับ ตอนพูดอะพูดง่าย แต่พอพอพอทำไปแล้วแล้วมันเกิดอุบัติเหตุ หรือเราจะเอาประกันเคลมประกันอะไรเงี้ย มันยากเลยนะครับ แต่ละเครือข่ายโอ้ยรายละเอียดนู่นนี่นั่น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 ที่เขาไม่ได้บอกเรานะครับ ผมไม่ได้ว่าของเครือข่ายไหนหรอก ผมไม่ได้ว่าประกันของค่ายไหนหรอกนะครับ แต่มันมีรายละเอียดเราต้องอ่านรายละเอียดได้ดี โดยปกติคนทำประกันเขาไม่ค่อยอ่านรายละเอียดเล็กๆน้อยๆตัวหนังสือตัวเล็กๆๆๆๆๆเขาไม่ค่อยอ่านนะครับ อ่านให้ดีก่อนที่จะเซ็นทำประกันชีวิต หรือการทำประกันอะไรก็แล้วแต่ เราต้องอ่านให้ดีๆนะครับ ว่าเงื่อนไขถ้าเป็นแบบนี้แล้วเขาจะจ่ายหรือไม่จ่าย ถ้าเป็นแบบนี้เขาจะจ่ายหรือไม่จ่าย บางทีเราทำประกันไปเราลงเงินไปแล้วนะเราขาดทุนก็เยอะนะครับ ประกันน่ะมันไม่ได้ง่าย ในการเอาประกันในการเคลมประกันน่ะมันไม่ได้ง่าย ตอนพูดขายอ่ะง่าย มันพูดได้พูดโอ้ยแบบนี้ได้แบบนี้ได้เคลมได้แบบนี้เคลมได้เอากันจริงๆอ่ะมันเคลมไม่ได้เคลมยากนะครับดูให้ดีก่อนการทำประกันนะครับผมเองผมไม่เคยทำประกันหรอกเสนอขายมาเนี่ยกูกูไม่ทำอ่ะขออภัยที่ใช้คำหยาบนิดนึงเสนอขายมาหรอกผมไม่ทำหรอกประกันน่ะ นะอ่ะมาที่มาดูในเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับของ ดี แทค ความเร็วสองเมกเดิมตอนนี้เบิ้ลความเร็วเป็นสี่เมกะบิต per sec หนึ่งร้อยห้าสิบบาทสามสิบวันนะครับต่ออายุอัตโนมัติหกรอบเหมือนกันครับทุกค่ายต่ออายุอัตโนมัติหกรอบกับโปรโมชั่นแพ็กเกจของเดือนมิถุนายนตัวนี้ หรือจะเป็นความเร็วสี่เมกเดิมนะครับเบิ้ลความเร็วขึ้นเป็นสิบเมกะบิต per sec สองร้อยบาทสามสิบวันสามสิบวันนะครับ ต่ออายุอัตโนมัติหกรอบเหมือนกันนะครับทุกแพ็กเกจรวมภาษีแล้ว แวต วี เอ ที แวต ก็คือรวมภาษีแล้วนะครับขายที่ ดี แท็ก วัน นะครับ ดี แท็ก วัน นี้ก็คือติดต่อร้านค้าอย่างเดียวลูกค้า ไม่สามารถที่จะกดสมัครเองได้นะครับโปรโมชั่นของ ดี แท็ก ตัวนี้ติดต่อร้านค้าเท่านั้นถ้าต้องการที่จะได้โปรโมชั่นแพ็กเกจตัวนี้นะครับ นี่คือในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นที่นำมาฝากสำหรับทุกๆท่านกันนะครับในช่วงของเดือนมิถุนายนวันนี้วันที่อัดคลิปก็คือหกมิถุนายนสองห้าหกสี่นะครับโปรโมชั่นก็ออกมาแล้วนะครับ True Move ออกมาตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้ามิถุนายนสองห้าหกสี่เบอร์ใหม่ ของ True Move ในระบบเติมเงินเท่านั้นนะครับส่วนเป็นเบอร์เก่าก็ลองกดสมัครดูเผื่อได้นะครับหรือจะเป็นในส่วนของ เอ ไอ เอส One to Call หรือ เอ ไอ เอส ระบบเติมเงินนะครับเริ่มสมัครได้เปิดเบอร์ใหม่เนี่ยก็ตั้งแต่ห้าถึงสิบห้ามิถุนายนสองห้าหกสี่เท่านั้นนะครับเบอร์ใหม่เนี่ยได้ถึงสิบห้าส่วนการย้ายค่ายมาใช้ เอ ไอ เอส One to Call สามารถสมัครโปรโมชั่นแพ็กเกจนี้ได้ตั้งแต่วันที่ห้า ถึงสามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ต่ออายุหกรอบเช่นกันนะครับ True Move ก็ต่ออายุหกรอบ ดี แท็ก ก็ต่ออายุหกรอบนะครับนี่คือสิ่งที่นำมาบอกกับทุกๆท่านกันในช่วงของเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับกับแพ็กเกจเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed นะครับที่เขาเบิ้ล speed ขึ้นมาแล้วก็ราคายังคงเดิมนะครับจากสองเมกเดิมเบิ้ลเป็นสี่เมกจากสิบเมกเดิมก็เบิ้ลเป็นสิบเมกนะครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกับราคาสองร้อยบาทเหมือนเดิมรวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ชื่นชอบเครือข่ายไหนชื่นชอบอ ของค่ายไหนนะครับก็แล้วแต่ส่วนบุคคลของท่านเลยนะครับก็สามารถที่จะหาซื้อหาสมัครกันได้เลยในการใช้แพ็กเกจโปรโมชั่นแบบราคาพิเศษที่นำมาฝากทุกๆท่านกันในตอนนี้นะครับทั้งสามค่าย ดี แท็ก ระบบเติมเงิน เอ ไอ เอส ระบบเติมเงินหรือ เอ ไอ เอส One to Call และ True Move ในระบบเติมเงินนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะครับส่วนคลิปหน้าเดี๋ยวจะนำข้อมูลดีๆมาฝากกับทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งหรือมีอะไรที่อัปเดตใหม่ๆเดี๋ยวจะนำมาฝากกับทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ